อยู่บน
เหี้ย
จะทำเหี้ยเลย
มาเป็นเด็กดื้อของพี่ไหม
จริงนี่
เออ ก็เราแก๊งเด็กดื้อ อันนี้คือมึงไรยังเนี่ย มีคนแบตจะหมด
จง
เราแชร์เลยใช่ปะ เอ๊ะเราแชร์เลยใช่ไหม
แล้วก็แฮชแท็กมหกรรมกาวเกียร์
เออ นี่
กรรม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ต้องให้เครดิตพี่เจมส์ด้วย ลืม ต้องมาทำเดี๋ยวทำให้
พี่เจมอยู่ไหนครับเอ้ย พี่บอมอยู่ไหนครับ
อะไรของ
เขากินเขากินข้าวอย่างเราโดดน้ำต้มตามต้มตาม
เราก็จะดื้อเกิน
เป็นตาหาใช่ไหม
พี่มาแป๊บเดียวนะครับน้องๆหนูๆเดี๋ยวพี่ก็ไปแล้ว
เพราะว่าพี่แบตจะหมด
พี่แบตห้าเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ
พี่ก็แบตหมดไปแล้วเมื่อกี้
ขอสามรูปพอ
บอสเลยได้ ไลฟ์ต่อ
เดี๋ยวมีภาพลงแล้ว
อืม
แล้วแสงมันหายไป
ให้รอนไปถ่ายให้ก่อนไป กูทำนี้ให้น้องอยู่
ถ่ายเป็น
เลออนมันถ่ายรูปไปได้
ฟูมากเลยอะ
อืม แท็ก มหกรรม
โอ้
กาวเกียร์
ไม่น่าโดดน้ำเลยไหว
ก็สำหรับน้องๆคนไหนที่เหนื่อยนะครับหรือท้อใจนะครับก็
ก็เหนื่อย
ถ้าฝากมาถ้าได้ได้ผ่านมาดูไลฟ์ไลฟ์
พูดพูดให้รู้เรื่อง
ถ้าได้ผ่านมาดูไลฟ์วันนี้ก็ขอให้น้องๆทุกคนสู้ๆนะครับไม่ว่าในเรื่องไหนก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องเรียนหรือ เรื่องทุกอย่างในชีวิตนะครับ
ครับก็
สู้ๆนะครับ
เอ่อพี่ก็จะทำเสียงเหมือนบอสนะครับน้อง ก็อยากให้น้องสู้ๆนะครับ
ไอโชงมาเหอะ
คือ
แสงจะหมดแล้ว
เออ
เชื่อหมดไวใช่ไหม อ่า
สู้ๆนะครับทุกคนพี่เป็นกำลังใจให้ครับ
ปิดอันนี้
บ๊ายบาย ไปละ